จ้ามาเจอระโงกขาวหมู่หนึ่งจ้ะ เฮ้ยพี่น้องใคร
ไข่เพิ่น
พี่น้องมันสาวฝนสิให้เบิ่ง เขาแถวเลยเลยจ้ะ โอ้ย แมนเบิดจ้ะ จุ่มใหญ่ๆพี่น้องโอ้ จุ่ม
กูยืนเล่นแกดุ้น
สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกห้าจ้ะพี่น้อง วันนี้สาวฝนก็พาพี่พาน้องมาตามล่าละโงกคือเก่าจ้ะ ถามมาเบิ่งว่าเฮาสิมานส่ำใดจ้ะมื้อนี้ พิกัดกับผู้บ้านโบกคือเก่าจ้า จ้ามาพอกันหมู่แรกแหกมันอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ ตามละโงกคือเก่าจ้ะ พิกัดกับบ้านโบกคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่ก็ฝนตกเด้อจ้ะ มันเป็นเห็ดปลาดินทรายจ้ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็บ่สะอาดดอกจ้ะขี้ดิน เราเก็บไปเทิร์นกันสอนกันไปมันก็ติดคือเก่าจ้ะ โอ้ย่างเขาทางในป่านั่นละ ย่างเขาทางในป่านั่นละ
มี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าชีวิตเห็ดอยู่จังหวัดหยัง
อืมชีวิตเฮ็ดอยู่จังหวัดอุบลจ้าอุบลราชธานีแต่ว่าบ้านอยู่อำเภอทุ่งศรีเนาะจ้ะบ้านบ่ได้อยู่ทางบุญทลิกแต่ว่ามาเก็บเห็ดบุญทลิกจ้ะ ไปจ้าหรือน้ำชีวิตเห็ดไปเรื่อยๆจ้ะ
อืม มีเห็ดเพาะอีกบ่แบบนี้
นี่ จะเข้าบ้านสนใจมัน
ปกติจะมาจะไปจ่อสาย
จอยมันก็ได้หลาย ฝนก็ตกลิ้นพี่น้อง จักสาวฝนสิได้ถ่ายทำพี่น้องเบิ่งดิ ส่ำใดนะจ๊ะเนาะ นี่เพิ่นยังตกคออยู่จ้ะ ระโงกขาวจ้ะ อืมฝนตกแห้งเปื้อนแห้งเลยจ้ะ จ้าย่างมาพ้อหมู่หนึ่งจ้ะ หมู่น้อยหนึ่ง มันอยู่บ่เลิกจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวจ้ะ อีหลีจ้ะ จ้าพี่น้องพ้อหมู่หนึ่งจ้ะ แฟนเพิ่นก็ได้มาให้สาวฝนหมู่หนึ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหุ่น
พุ่นนะจ้ะ เอามาไว้ก่อน ปาดขาก่อน
เดี๋ยวจะเกี่ยวไปวันนี้
แม่น น้องไม่ใส่จ้ะ
น้องอยู่ข้างหลังหุ่นเก็บให้ โลนึงเหรอ เนี่ยมันคือโหวะ
มันกำลังโผล่เลยเฮ้ย มองหัน
ไม่ ไปใจแค่จังมาบานใช่พ่อใหญ่
มองหนึ่งแห้งบ่ได้เคลียร์บ่เคลียร์เลย ไปเก็บมือใหม่
ไปบ่ได้เคลียร์กัน เฮ้ยพ่อใหญ่ ใช่คือว่ามันบาน
อืม สวย จ้ะ จ้ะจุ่มงาม อู้ฟ้าก็ฮ้องจ้ะ บรรยากาศฝนตกรินปล่อยๆจ้ะ จ้ะ อืมฝนตกรินเบิดมือจ้ะมื้อนี้ มาลุ้นกับสาวฝนไปนำกันอีกจ้า จ้ะ อืมสิได้เอาใส่ถุงไว้เด้อจ้ะฝนตก จ้ะไปเบิ่งน้ำแฟนนี่จ้ะ คุณพ่อ เก็บอะไร นี่ก็เดินทางกับสร้างกลุ่มคือเก่าจ้ะสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีครับผม เดินกับผู้ใดบ่ได้ดอก
อ้าวพี่น้อง พี่น้อง ทำไมจ้ะพุ่น เป็นเรื่องๆอยู่จ้ะจะมีบานนะจ้ะมื้อนี้
มีบานอยู่
นี่จ้ะ นี่จ้ะ บานก็เอาอยู่จ้ะ นี่สาวฝนเดินทางหกคนจ้ะ
หลายอยู่บ่ หลายสิไปหา
บ่ปากเลย จ้ะหมู่เดียวกัน จ้ะมีแต่เห็ดอีกแล้ว วันนี้เราเดินทางหกคนเลยจ้ะพี่น้อง นี่เอาน้องสาวกับอาวกับอามานำจ้ะ อืมงามแฮงจ้ะ จ้า จ้ะ แฟนเพิ่นก็เห็นเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง อ่อนซ้อนจ้ะ นี่งามเลยจ้ะ พี่น้อง จ้า เดี๋ยวต้องปาดตีนที่หลังเลยจ้ะพี่น้อง
ใช่ ดอกมันบานด้วยเหรอ เฮ้ยเราควรจะการส่งด้วย การส่งด้วย
งามแฮงจ้ะ
เฮ้ยจาน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ็ดเป็นงามแฮงจ้ะ โอ้ยพี่น้อง บานเบิดจ้ะ โอ้โหจ้ะ จ้ะ
ได้อยู่บ่สองโลหมู่หั่น
ได้อยู่ พออีกหมู่นึงจ้ะพี่น้อง เฮ้ยเบิ่งดอกเห็ดเลย ตาบนอ่อนซ้อน
ว่าสงสัยปลาแบบมันสูงเขาบ่ค่อยขึ้นมา
อืม
มันก็ไม่เหลือมันนี่ล่ะ
เด้อแต่มาเก็บสาวฝนจ้า นี่ก็ยังบ่เปียกปานใดนะ
อืม
แต่ไม่ตองบ่ ร่องโพจ้ะ
มื้ออื่นนี่แหล้วพี่น้องสิขึ้นหลาย บ่อยู่ดอก
นี่จ้าพี่น้อง เห็ดระโงกที่มาจากบ้านบกเนาะจ้ะ ก็ได้เต็มตาอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าเฮาก็แพ็คให้มันดีๆใส่ถุงจ้ะนอกบ่ให้เพิ่นบานเนาะจ้ะ ตอนนี้สาวฝนก็พาพี่พาน้องมาซ้อมมาเบิง สำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้จ้ะแต่ว่าตอนนี้สาวฝนมาหอดสาวฝนก็เห็นแล้วจ้า ไปจ้าไปลุ้นนำกันจ้าพี่น้องสิมาหน่อยมาหลายส่ำใดจ้ะ จ้าพี่น้องครับ โอ้ยปลาเปลี่ยนปลาจ้ะ ทางน้องจองกำลังเป็นไข่แล้วจ้ะพี่น้องน้อง เริ่มออกแล้วจ้า มาซ้อมพิกัด น้องจองห้องให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะจ้ะเนาะหูนำ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องสาวฝนเก็บว่าหัน หมู่เดียวกันเนี่ยจ้ะฝ่าวเนาะจ้ะแฟนพอได้เอากระตามาให้ เขาเจ้าสิมาเก็บน้ำจ้ะ เป็นไข่จ้ะ จ้าบ้านเบิดจ้า จ้า เป็นระโงกจ้าเพิ่นเริ่มโพแล้วจ้า ตัวนี้เป็นพิกัดน้องจองสำนักสงฆ์น้องจองให้ด้วยจ้าเด้อ บ้านน้องแปนจ้ะตำบลหอยคามอำเภอบุณฑริก ตอนนี้ก็มีแสงแดดออกมาแล้วจ้ะหลังจากฝนตกมาจ้ะ จ้ะโอ้แล้วจ้ะ โอ้ขาว เอ้า เพื่อนเอิญเห็นเห็นไปจักจ้ะ โอ้ขาวจ้ะ จุ่มใหญ่ๆพี่น้องโอ้ จุ่ม จุ่มใหญ่อีกแล้ว จ้ะ จ้ะจุ่ม จ้ามาเจองูขาวหมูหนึ่งจ้ะ โอ้ยพี่น้องใคร
ใครเพิ่น คันเกิดว่าคือสิใหญ่แรง
ใหญ่ จ้ะเอาไข่ก่อน
จักดอกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก
อืม
อืม
พาเบิ่งจ้ะ งูขาวจ้ะ พี่น้องมันฟ้าคนสิให้เบิ่ง เขาแถวเลยเลยจ้ะ โอ้ย แมนเบิดจ้ะ ขนาดเขาเก็บไปก่อนเลยจ้ะ สาวฝนก็หูข้าวอยู่จ้ะแต่ว่าคิดหอดบันบกเนาะจ้ะ เขาว่าก็ไปเก็บสมุน อื่นนี่คือสิได้เปลี่ยนพิกัดเลยจ้ะพี่น้อง ติดตามช่องชีวิตเห็ดในเด้อจ้ะจังสิได้รู้ว่าพิกัดได้เฮ็ดออกจ้ะพี่น้อง สิไปซ่อมให้ ไปสองจุ่มสามจุ่ม กล่องก็ตั้งไว้อยู่จ้ะ โอ้ย จ้า
กูยืนเล่นแต่ดุน
บ่เห็น
เออ
งามแฮงพี่น้อง นี่จ้ะ ออกหลายอยู่จ้ะพี่น้อง จัด แมงข้ามจ้ะ โอ้ขาวจ้ะ กล่องกระถือน้ำมั่วเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นเดียวทิศนะ
ดูสิพี่น้องเบิ่งยอดเฮ็ดจะมาเก็บน้องจอง
อันนี้ละโงกอยู่ บินนี่กระตานี่สิประมาณ
พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะ
ห้าโลหกโลแล้วล่ะครับ
อ๋อ มางามเลยจ้ะ โอ้ขาวจ้ะ
เจ้ามาเก็บไปมือมือว่างมาจักเจ้า มือว่างแล้วมือเสาร์
มันเศร้าอยู่แล้ว
ไป
จ้ะ มาละโงกแห้งจังเลย ไปปลาได้ก็พอวัดจ้ะ
โอ้โหสีเหลือง หนองเอ้ย
หมกเลี้ยงจ้ะอยู่ไก่ลงขาว โอ้ยตัวมันโผล่ขึ้นสูงกับโผล่อยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง แดงข้ามจ้ะ
นั่น
บริทายดิ
ฮะเอาไปฟัง
พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวปาดตีนที่หลังจ้ะ โอ้ขาวจ้ะ
ไปห้อยกระเป๋าหนึ่งไปตั้ง
อืม หลายอยู่เฮ้ย เป็นหมูอยู่เฮ้ย มาตัวไผ่ดอก โอ้ข้าเนี่ย
เฮ้ยดูดิ เสียนละโงกว่าคน ดอกนี้ก็แม่น
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลย
โอ้เดี๋ยวไงดิเนี่ย
ดิเดี๋ยวมาถ่ายเฮ้ย
บ่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
ดึง
โอ้ยพี่น้อง
ขามันยาวนี่ครับ
อืม โอ้ย มีสองดอกจ้ะโอ้เป็นออมเนาะ
เอาไป
โอ้ยพี่น้องขายยางเฮง จ้ามาเบิ่งยอดเทของเฮาจ้ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาสรุปยอดคลิปของเฮาจ้ะ นี่จ้ะ ละโงกเหลืองที่ใส่ถุงนั่นคือเอามาแต่บ้านบกเนาะจ้ะเนาะ ละโงกขาวนี่มาได้อยู่สำนักสงฆ์น้องจองห้องให้จ้ะ นี่เฮ็ดเผิงกับสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้จ้ะพี่น้อง นี่ของชีวิตเฮ็ดหล่นกับตาคือกันจ้ะ นี่ก็เฮ็ดเผิงพี่น้องเก็บข้าวเดียว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปซ่อมโอ้ยคือสิบ่ได้ไปหรอกจ้ะมันค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถามมาลุ้นน้ำกันมือใหม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเฮ็ดเนี่ยจ้าอันซ่อนน้ำสาฝนบ่จ้ะ
ถุงละ
ขากแห้งแมนถุงละโลถุงละสองโลก็มีจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้จังได้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชีวิตเฮ็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันมื้ออื่นว่าสิมานสำใดเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า